สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับณัฐ Jaruphat J. นะฮะก็ วันนี้ผมก็มีโปรเจกต์ LINE Bot นะฮะมา แชร์ให้ทุกคนฟังนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย LINE Bot ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เอามาเพื่อ เก็บข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูป นะครับเสียงวิดีโอไฟล์นะครับ ซึ่ง เราเองเนี่ยก็สามารถที่จะ control ได้ว่าจะ เลือกให้เก็บอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากเก็บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เลือกได้เช่นกันว่าจะให้ reply ตัว ยู อาร์ แอล ของไฟล์นั้นที่เราเก็บไปใน Google Sheet โทษนะ Google Drive เนี่ย มาแสดงหรือเปล่านะครับ หรือว่า จะ ไม่แสดงนะครับ แล้วก็ตัว path ที่เก็บเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะให้เก็บ ตามโฟลเดอร์วันที่หรือว่าโฟลเดอร์ แยกตามประเภทไฟล์นะครับ เนาะก็เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น แชทบอทซึ่ง บอทเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำได้ทั้งตัวที่เป็น ส่วนบอทที่เป็นส่วนตัวแล้วก็เป็นบอทที่ เราเรียกว่าอยู่ในกลุ่มนะครับ เป็นบอทที่ถูกจอยอยู่ในกลุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าใครอยู่ในกลุ่มเนี่ย ส่งเข้ามาเนี่ยมันก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่ม ให้ดูเลยนะครับ ที่ผมเอาที่เป็นกลุ่มมาให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยเนี่ยก็เพราะว่า ใน ในบางครั้งเนี่ยตอนที่เราคุยกันเป็นไลน์ส่วนตัวระหว่างบอท กับเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะส่งเป็นไฟล์ได้นะครับ มันก็อาจจะต้องส่งเป็น เป็นรูปได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำเอาไว้เนาะเดี๋ยวผมลบจะได้ไม่งงกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่ม เดี๋ยวผมเริ่มให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าคอนเซปต์มันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คอนเซปต์คือเรามีไฟล์ config อยู่นะครับ ใน Google Sheet เนาะชื่อชื่อ sheet config นะครับ มีอะไรบ้างมี path นะครับ มี path ว่าเราจะให้เก็บใน path ไหนนะครับ parent folder ไอ ดี ก็คือตัว ตัวนี้นะครับ ที่ลงท้ายด้วย xy ตัวนี้นะครับ xy ก็ copy ตรงนี้นะครับมา มาใส่เนาะ แล้วก็อันนี้ store by date ก็คือจะให้บันทึกตามวันหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะให้เป็นบันทึกแยกประเภทไฟล์หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้จะเป็น ตัวสำคัญนะครับ ที่ว่าจะประเภทไหนบ้างที่จะอนุญาตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น current date ที่เป็นวันที่ปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนตามวันนั้นๆนะครับ อันนี้จะเป็น reply enable นะครับ ว่าจะให้ reply หรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็น channel access token ของบอทนะครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราผมยกตัวอย่างอันแรกให้ดูแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราอัปโหลด ไฟล์เข้าไปเหมือนเราแชทกับบอทเนาะในห้องนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นบอทที่เป็นลายห้องนะครับ อยู่ในห้องนี้ แล้วเราก็โยนไฟล์ไปหนึ่งไฟล์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาเป็น เริ่มจากตัว ที่เป็นแชทบอทของเราก่อนดีกว่านะครับ แชทบอทของเราถ้าสังเกตเนี่ยเวลาเราคุยเราจะส่งได้แต่รูปนะฮะ สมมติรูปแรกส่งไป โอเคนะครับ อันนี้รูปแรกส่งไปแล้วนะครับ รูปแรกส่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มทำงานเนาะ ไฟล์ที่ถูกบันทึกเข้ามาก็คือจะเป็นไฟล์นี้นะครับ บันทึกเข้ามาตอนนี้สามทุ่มเนาะสามทุ่มสามสิบสองนะครับ ก็ถูกบันทึกเข้ามา Google Drive นะครับเป็นรูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันไม่มีรูปอะไรอยู่จริงๆเนาะลบไปนะครับ ก็เมื่อกี้เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็บอทก็จะ reply reply ตัว ยู อาร์ แอล ของรูปนั้นกลับมานะครับ แล้วบอทก็จะสร้างโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นวันที่วันนี้นะครับ สองศูนย์สองห้าศูนย์สามศูนย์สามหนึ่งสอง แล้วก็เลือกที่จะสร้าง Image ด้วยนะครับ เพราะว่าเราเลือกให้เขาบันทึกแยกวันที่แล้วก็แยกไฟล์ แยกประเภทไฟล์นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเลือกที่จะบันทึกแบบวันที่อย่างเดียวไม่ต้องแยกประเภทไฟล์นะครับ ผลลัพธ์ output มันควรจะออกมายังไงนะครับ output มันควรจะอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็นวันที่วันนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บก็ต้องเจอเลย เพราะเราไม่ได้ระบุแยกประเภทไฟล์ถูกไหมฮะ เราก็ทดลองอัปโหลดรูปไปอีกหนึ่งรูปนะครับ เพราะว่ามันเป็น Image เหมือนกันเนาะ ก็อีกสักหนึ่งรูปโอเค อ่ะ อันนี้เราลองทดลองอัปโหลดรูปเข้าไปอีกหนึ่งรูปนะครับ อ่ะ บอท reply กลับมาแล้วนะครับ file list ก็เข้ามาแล้วนะครับ file list อันนี้นะครับ เข้ามาอยู่ใน path นี้แล้วนะครับ แล้วก็รูปเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็นวันที่เนาะอย่างเดียวนะครับ ไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่เป็นแยกประเภทไฟล์นะครับ ก็คือมันทำงานได้เนาะถูกต้องนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเราส่งเป็นไฟล์บ้างดีกว่านะครับ ส่งเป็นไฟล์บ้างดีกว่า สมมติเรายังผมยังไม่กำหนดประเภทที่เป็นไฟล์เข้ามาแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมยังไม่ให้เขา accept ไฟล์เข้ามานะครับ เดี๋ยวทดลองนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งไฟล์ไฟล์ Excel ขึ้นไปหนึ่งไฟล์นะครับ ขอโทษนะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เข้าไปที่ห้องหนึ่งไฟล์ File type file is not allowed นะครับ ก็คือประเภทนี้ไม่ถูกอนุญาตนะครับ ผมก็เลยสมมติไปใส่อนุญาตให้มันรับประเภทไฟล์ด้วยนะครับ แล้วใส่เข้าไปในวันที่แล้วก็แยกประเภทนะครับ เดี๋ยวเราลองอีกทีนะครับ ขออภัยใช้ที่เป็นกลุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ คราวนี้เราส่งไป คราวนี้ได้แล้วนะครับ ไฟล์ถูกบันทึกเข้าไปในระบบแล้ว นี่นะครับ เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เป็นไฟล์สรุปข้อมูลนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในนี่นะครับ โฟลเดอร์ถูกสร้างแล้วนะครับ แยกประเภทเนาะ ตามประเภทที่กำหนดนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ ซึ่งก็ผมว่าก็ใช้งานไม่ยากนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือเอ่อเข้าไปรันตาม manual นี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คือ Copy จริงๆแล้วผมให้ให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง ด้านท้ายของบทความใน Medium นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ make copy ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนที่เอาไปเนี่ย ฝากเปลี่ยนชื่อตัวชีตนิดหนึ่งนะครับ เนี่ย Spreadsheet ไอ ดี อันนี้เป็นชีตก็คือเอามาจากตรงนี้นะครับ เอามาชีตของทุกคนเอง ให้เข้ามาเปลี่ยนใช้ตรงนี้นะครับ มาแทนค่าตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น Spreadsheet ของตัวเองนะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องแก้ละนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย เวลาเราจะปรับตั้งค่าเนี่ย เราก็มาปรับตั้งค่าตรง config ตรงนี้แทนนะครับ ก็วันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สั้นๆประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าใครอยากจะเอาไปใช้อยากไปลองดูนะครับ ก็ ยู อาร์ แอล อยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ท้ายบทความนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับ แต่ว่าผมเองก็จะดีใจมากถ้าทุกคนช่วยกดแฟนเพจแล้วก็กด Subscribe YouTube ของผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะได้ทราบว่าโอเคยังมีคนติดตามแล้วก็มีคนมาดูแล้วก็สนใจบทความหรือคลิปที่ทำนะครับ ก็จะขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ